โอ้ยงวดนี้ฝันว่าได้ไปแหย่ไข่มดแดง
โอ้
ผิดตัวทั้งหน้า
โอ้ลอตลอตเตอรี่นี่ก็ผิดตัวทั้งหน้า
ผิด เออมัน
แต้มหนึ่ง
ของเขามันสามแปดเก้า
โอ
ของเจ้าของมันสองแปดเก้า
้ เออ
โอ้ขนาดจะได้เงิน
สิได้เงินสี่พันอยู่ว่าติ
ซื้อสาม เออซื้อสามใบพุ่นตัว
โอ้โตมันสิได้เงินหมื่นตัวนี่
ห้องหันซื้อสามใบแล้ว
อืม อ่างวดที่ผ่านมาว่าหันติ
อืม
อืม
เออ
แม่ฝันอีหยังก่อนฮึเลขคือว่านำแต่ตัวเดียว
โอ้ยอิหยังก็บ่ล่ะโอ้ยลืมแล้วล่ะข้อยก็ได้
อันเลขธูปบ่
เลขจังว่า
ที่ที่ได้ที่ลอตเตอรี่แปดเก้านี่
บ่เลขเลขเลขสูโอ้เลขอันฝันบ่รึเลขสูตรเนาะเลขสูตรบ่
โอ้เลขฝัน เออ เออสูตรก็แม่น
เลขสูตรอืมเออมันเข้ากันอืม
มันตรงกับสูตรแม่ อืม
ละมันก็เลย
นำเอาตั้งแต่แปดเก้าหกเก้า
ใส่แปดเก้าแปดเก้า
เออ
<laughs> ออกมา
เออ
ก็ถูกไปเลขท้ายพุ่นว่านี่โอ้ยถูกกับถูกทั้งสามตัวให้นะใครว่าซั่นดอก
เออ โอ้เนาะอืม
อืม
สูตรงวดนี้ไปเขาเลขท้ายลอตเตอรี่
อืมเอาเลขท้ายลอตเตอรี่มักคักอีหลีว่าหั่น
อืม ครับ
ใส่เอาว่าซั่น
ฝันจังไดแม่งวดนี่
โอ้ยงวดนี้ฝันว่าได้ไปแหย่ไข่มดแดง
โอ้
มันไข่มดแดงก็งามงามได้ลงมาน่ะ
เออ ไปแง่ไข่มดแดง
เอา เออ
อืม
ลงมาแล้วหล่นมาพ้ออั่นขี้กระป๋อมกับงู
เอ้า
งูพันงูงูคือขี้ปอมงูพันมีขานี่
เออ
มีขาอั่นคือขี้กระป๋อมแล้วมันหักตัวยาวๆ
เออ
ตัวมันน่ะยาวๆไป
โอ้เขาเอิ้นงูคาบ่
ว่า เออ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 นี่ล่ะข้อยก็เลยว่ามันงูหยัง
เออ
แต่กี้เพิ่นเอิ้นงูข่างูข่าเนาะ
เอองูคา
เออไปตัวแดงๆว่า
เออ นั่นแหละนั่นแหละอืมมันยาวคือขี้กระป๋อม
อืม มันสิ เออมันกัดเด็กสิกัดเด็กน้อยบัดข้อยเลยไปฆ่า
เออ
ฆ่าข้อยไฟสุมตายซ้ำซั้นแหล้ว
<laughs>
นั่นแหล้วฝันฝันมื้อทำอิฐมื้อนั้น
เออมันสิมากัดหลานกูติว่าติ
เออเออมันสิมากัดหลานกูกูฆ่ามึงตายนะว่าซั้น
อืม เออ
ตายอีหลี
อืม
เท่านั้นล่ะฝัน
โอ้ฝันว่าขางูคา
มื้อ อืมมื้อคืนมาฝันอีก
เออ
ฝันว่าไปไปไสบุไปบุญน่ะคนหลายอีกล่ะ
อืม เออ
แจกไปแจกขนม
โอ้โธ่อืม
ขนมน่ะเอาไปว่าแม่นหลายอยู่น่ะแจกคนก็หลายอีหลีบัด
เออ
เอามันบ่พอกันเดะว่าซั้นผู้หนึ่งว่าไปเอามาอีกจักห้าสิบแหน่ว่าซั้น
เออ เออ
มันได้สามร้อยสามร้อยห่อนะเอาไปแจก
เออ
มันบ่พอซั้นเขาว่า
อืม
เขาเลยว่าไปเอามาอีกจักห้าสิบแหน่ว่าซั้น
โอ
จัก้มันผู้ใดเป็นผู้ว่าบัด
เออ
นี่ล่ะนี่
ได้ยินแต่เสียงติ
เออ
อืม
นี่ล่ะฝันเท่านี้ล่ะสอง
ที่แรกไปเอาขนมไปสามร้อยห่อ
อืมมันบ่พอกัน
ไปแจกบ่พอเขาเลยบอกว่าไปเอามาเพิ่มอีกแหน่
อืมหาไปมาอีกจักห้าสิบแหน่ว่าซั้น้
โอ
มันสิมาบอกเลขว่าซั่น
เออ อืม
จั่งว่าข้อยว่าอยู่
อืม มาบอกเลขแล้วกันบางทีเนาะ
อืม อันนี้คือบักของเก่าหั้นฮู้นั่นเดะ
เออ อืม
โอ้น้ำปัก
แห่งว่าได้เนี่ยถ้ามันตีเป็นเลขนี่ก็สิตีเป็นตัวใดล่ะแม่
ฮ้วย ห้าสามศูนย์เท่านั้นตั่วนี่
โอ้
โอ้แม่นบ่หนิโอ้บ่แม่นสามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์ติ
อืมสามห้าศูนย์สามศูนย์ห้าเท่านี้ล่ะ
อืม
ให้มันตีเอาว่าอันอันว่าอันเผางูหั่นสิเอาอยู่บ่มันน่ะ
ฮะ อันพองูสิตีเป็นหยังไงแม่
เอาอยู่ จักแล้วคนละ
อืม
ตีเอาอยู่บ่
เออ
เจ็ดศูนย์บ่ฮึแม่นหยังมันสิแม่นอยู่บ่มันสิมีศูนย์คือกันอยู่บ่
เออ งู งูมันมีขาเด้
จั่งว่าน่ะมีขาคือกันกับอัน
เออ
คือขี้กะปอม
เออเฮาสิตีจั่งใดล่ะงูมีขา <laughs> เออ
<laughs> ตีบ่เป็นแหล้วอยู่ว่า
คือว่าล่ะมันติ
มันบ่แม่นอันมันบ่แม่นงูอั่นโตใหญ่ๆคืออั่นงูอันนี้มันเป็นงูงูคาเอองูคาเพิ่นเอิ้นก็จ้ะ
เออ อืม เป็นงูค่าเฮาสิตีจั่งใดเนาะ
สิตีว่าจั่งใด อือจักสิตีว่าจั่งใด
งูค่าก็ง่าคู่คนตัว <laughs>
โอ้อืมเรา
เอาตัวเดียวนี่แหล้วสามห้าศูนย์นี่แหละแม่
เอาแต่เอาแต่ซุมนี้แหล้ว
เออ
อืมเมื่อวานนั้นมหาเฮงว่าบ่แม่นเจ็ดศูนย์บ่ว่าซั่นจักแล้วว่าซั่นดอก
อืม เออ
เพิ่นมากับเมียเพิ่นน่ะวาน
เออ ตีบ่ถูกแล้วเลขตัวนี้เนาะ
อืมตีบ่ถูกดอกเอาแต่ตัวนี้ล่ะข้อยว่า
อืมเอาแต่ตัวฟันนี่ละ
เออกับเลขอันเลขสูตรนั่นล่ะ
เออ
หกสามซะเท่านั้นล่ะ
อืม เอา
แปดหกสามบ่เมื่อวานบอกตู้อั่นโอ้บอกกันมหาเฮงว่า
แห่งว่าอั่น
จ้ะ
เขาบอกกลับขึ้นไปเอาอีก
เออ
กลับไปเอาไปเอาอีกจักห้าสิบห่อแน่ว่าติ
เออเฮาว่าว่านะคือมันมาบอกเลขบ่กูว่าอยู่
อืม เออ
คิดอยู่นี่
ตอนที่แรกนี่สามสามร้อยห่อนี่ได้ได้นับกันบ่แม่
บ่ได้นับ
อืม
เขาว่าสามร้อยเอามาสามร้อยมันบ่พอว่าซั่น
เออ
ไปเอามาอีกแหน่หาอันเอามาอีกจักห้าสิบห่อแหน่ว่าซั่นมันค่อยสิพอว่าซั่นพอกันว่าซั่น
โอ้ อืม แต่ได้เว้าอยู่ว่าสามร้อยมันบ่พอ
เออมันหลายอีหลีที่คนก็หลาย
อืม อืม
จักมันอยู่ไสบัด
สามห้าศูนย์เนาะแม่
อืมสามห้าศูนย์
บัดนี้เลขสูตรแม่ได้บัดนี้
หกสามหกสามสามหก
หกสาม
จักสิกลับบ่กลับอีก
อ่าหกสามเก้าสาม
เอออืม
เท่านี้บ่แม่
อันนี้แหล้ว
โอ้ เลขบน
เอาเอาแปดเลขสามตัวข่อยบอกมันแปดหกสาม
โอ้เลขสูตรนี่
เออเลขสูตรเดี๋ยวแปดใส่ร่อง
แปดหกสาม
เออ นี่ล่ะ
อืม
มันจะออกบ่
ก็สองตัวก็มี สามห้า
อืม
สามศูนย์ ห้าศูนย์คนตัว
อืม
อันนี้บน
นั่นแหละ
เป็นบนเนาะแม่เนาะ
อืม มาพี่มา เอา
อ๋อ สี่เอาไว้
มันเลข
เลขสูตรนี้เป็นล่างบ่แม่ให้เป็นบน
โอ้จักขอซื้อทั้งซื้ออันนั้นกันแล้วเด้
โอ้แม่ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
เออซื้อใส่อันนั้นไว้รถ
อืม บนบวกล่าง
มันลังเทียมันว่าอยู่บุญมันปัดไปไปล่างลังเทียว่าอยู่ล่างมันปัดไปบนนี่นะ
เออ โอ้มันกันเอามันทั้งสองเลยวะดิ
อืมเอามันทั้งสองตัว
อืมอย่าให้มันได้ว่ายากกันมั้ง
อืมอืมอืม
อืม
ตัว
อ่า เอฟ ซี ครับผม
อืม
ตัวเลขแนวทางของคุณแม่ยามดี
มาดูงวด ความฝันนี่คันมันมันนั่นคืองวดอันบักหกเก้ามันก็สิบ่แม่น
อ่า โอ
มาบอกเลขอยู่บ่ซั่นดอก
้ เออ
ว่าเมื่อคืน
กันบักหกเก่าติ
เออ
อืม
เว้าเมื่อคืนนี่นะเขาเขาเว้าเอา
ครับ อืม
มักตัว
อันนี้อันนี้เป็นคำเขาเว้าเนาะแม่เนาะ
เออคำเขาเว้า
อืม เขาเว้าเขาบอกว่า เอามาสามร้อยห่อ
อืม
แล้วมันบ่พอ
เออ เอามาอีกจักห้าสิบห่อแหน่ว่าซั่นก็เลย
โอ้ก็เลยเป็นสามหาศูนย์บาดนี้
เออ เออสามห้าศูนย์ตัว
อืมครับผม อ้าวก็มีสามศูนย์คือเก่า
อืม
สามหาสามศูนย์หาศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับผม
ลองเบิ่งตัว
เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมของคุณแม่ยามดีนะครับเนาะส่วนเลขสูตรอ่ามีหกสาม
ลองเบิ่ง
หกสามผัดมีเก้าสาม
อืม
แต่คุณแม่ว่า คันเอามัก สามตัวกับแปดหกสามนะแม่เนาะ
เออ แปดหกสามแล้วใส่
อืม ครับผมบ่ได้ตัดแปดสามไม่ให้อีกละบาทนี้
เออเออเออ
เอาคันออกมากอาจจะเป็นถือเนาะครับ
มันพอผู้ใด
เอฟ ซี ครับผม
หาตัดเอาเองโลดผู้ใดมักจัง
ครับอืม
เว้าเพิ่นข้อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายครับผมสวัสดีครับ
บ่มักก็บ่เอาเดะ เออเอาเอา เอาโชคดีเด้อใกล้สิเดะนี่ใกล้แล้วเดะใกล้